สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด1คิวครึ่งนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOMATSU นะฮะรุ่น WA 150 รุ่น 6 นั่นเองนะครับนี่เป็นไซส์1คิวครึ่งนะฮะของ KOMATSU นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น 6 นะฮะแน่นอนรุ่น 6 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ขายตรงกับศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับเป็นรุ่นตรงศูนย์บ้านเรานะแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นรุ่นตรงศูนย์เนี่ยลูกค้าครับเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่องคอมนะลูกค้าครับเพื่อการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีทำงานได้ไวแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่เป็นไซส์คิวครึ่งนะลูกค้าครับแล้วก็เจ้าตัวไซส์คิวครึ่งเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับยางเบอร์ 18.4 24 นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะฮะนี่หล่อมากสวยมากนะครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันก่อนเลยนะดูเกียร์ก่อนแล้วกันนะฮะในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะตามสไตล์รถตักไซส์เล็กที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะลูกค้าครับเขาจะใช้งานระบบเกียร์ปั๊มเนี่ยเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะซึ่งการใช้งานในบอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวไม่ต้องมานั่งไล่เปลี่ยนเกียร์1 2 3 4แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะฮะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวจบเลยนะครับเดี๋ยวดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นสภาพลูกเกียร์นะลูกค้าครับ ครับ นี่นะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับพวกสายโอลิงเนี่ยแห้งดีมากๆเลยนะครับนี่สวยนะคันนี้นะครับนี่แขนเขินรอยร้าวรอยดามไม่มีนะฮะบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มแบบนี้เลยรอยฉีกขาดรอยทะลุของตัวเนื้อบุ้งกี่เนี่ยไม่มีนะครับลูกค้าครับนี่สวยมากนะฮะลูกค้า หล่อๆเลยเดี๋ยวดูเครื่องกันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่วางเรียงเป็นแนวนี้เลยแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น KOMATSU 4D95L นั่นเองนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆเลย นะครับนี่อันนี้เป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับก็แห้งๆสวยๆดีปกติเลยนะครับนี่ WA150 นะฮะพัดลมด้านหลังแน่นอนเป็นรุ่นใหม่นะฮะจะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นออโต้ตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะโอเคอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นฝั่งเทอร์โบนะครับ สวยนะครับ นะครับ แทงสวยดีมากๆนะฮะบอกเลยจุดรั่วซึมนี่ตัวนี้ไม่มีเลยนะลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยหล่อนะฮะคันนี้อ่ะเข้าไปภายในกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในของเจ้าตัว150รุ่น6คันนี้นะครับนี่เบาะตีโลโก้ KOMATSU แบบนี้เลยพวกแอร์การทำความเย็นของเขานะฮะก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานบ้านเราได้เลยนะครับนี่สวยนะฮะ control เป็น control เดียวแบบนี้ตามสไตล์รถเล็กรุ่นใหม่เลยนะครับนี่นะขึ้นลง1ตัวนะฮะแล้วก็คว่ำหงายเป็นซ้ายขวาแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวกดตัวให้ดูนะครับ นี่นะฮะ กดตัวลอยได้นิ่มๆชิวๆสบายๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่จังหวะการยกแขนนะครับปื๊ดป๊าดตามไม้ตามมือเยอะมากเรียกได้ว่าปั๊มเนี่ยแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันในส่วนของเกียร์ตัวนี้นะฮะก็จะใช้งานเป็นเกียร์ออโต้อย่างให้ได้บอกไปเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะฮะผลักหน้าถอยหลังอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะพวกนี้เนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับเกียร์ torque รุ่นเก่านิดนึงนะฮะก็คือว่าเวลาที่เราใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังไปแล้วเนี่ยรถเขาจะไม่ไหลนะครับจะคนละ feel กับเกียร์ torque ถ้าเกียร์ torque เนี่ยใส่เกียร์ปุ๊บรถไหลทันทีนะฮะแต่ว่าพวกเกียร์ปั๊มเนี่ยไม่ใช่นะฮะเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับนี่แล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งนะฮะเขาจะเป็นการช่วยเบรกไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับนี่ <laughs> ซึ่งถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับเพราะว่าระบบนี้เนี่ยถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเมื่อไหร่นะลูกค้าครับเราจะขับใช้งานได้สบายมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าเราใช้งานขาอะไรแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับนี่นะฮะเหยียบปุ๊บนะฮะก็จะเป็นการเดินหน้าใช้งานเกียร์นะครับถ้าผ่อนปุ๊บก็จะเป็นการเบรกแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าขับได้สบายมากๆนะครับนี่แล้วก็เรื่องความนิ่มความมันความคล่องตัวเนี่ยคือของขึ้นชื่อของเขาเลยนะครับลูกค้าครับรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยจะแบบว่าขับนิ่มขับมันขับสนุกมากๆนะครับนี่นะฮะแล้วก็เกียร์เนี่ยคือแรงมากๆนะลูกค้าครับเหยียบไปนี่แทบไม่ต้องรอรอบเลยนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับนี่นะฮะพวงมาลัยนิ่มนะฮะคล่องตัวนะครับถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหารถตักไซส์คิวครึ่งต้องการความเป็นรุ่นใหม่ทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว WA150 รุ่น 6 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 150 รุ่น 6 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแพงสวยมากๆนะลูกค้าครับสภาพนี่เนียนกริบเลยแล้วก็พวกเครื่องนะฮะปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะและก็ค่าตัวเนี่ยไม่แพงด้วยแล้วต้นเท่านั้นนะฮะก็จะตัว150รุ่น6ที่เป็นรุ่นตรงศูนย์แบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU WA 150 รุ่น 6 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ